สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมโอ๊ต Thai Pro Eater ครับ
ผมพีท Thai Pro Eater ครับ
ครับผมก็พบกับเราสองคนได้เหมือนเดิมเนาะ
ให้กับรายการ
แดกแมน พวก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 
เฮ้ยทำไมวันนี้เปิดตัวอลังการจัง
โอ้ยต้องใส่ sound effect เองเลย
เอ้ยมีเอฟฟงเอฟเฟกด้วยเหรอ
เราเพิ่งผ่านพ้น สี่หมื่น subscribe มา
สี่หมื่นแล้วเหรอ
ใช่พี่ตอนนี้ประมาณ
เฮ้ยเร็วกัน
สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน แล้ว
เอาจริงป่ะ
สุดยอดเลย
โอ้โหสุดยอด
ถ้าเทียบกับช่องอื่นนี้อาจจะดูไม่เยอะนะพี่เนาะ
อืมเพราะช่องอื่นเนี่ยแบบไม่มี
เขามีพิธีกรสาวสวยน่ารักน่ารัก
อืมห้องเราช่องเราก็มีเจียวล้วน
แล้วเป็นไงพี่ช่องเรา เจียว เจียวล้วนเลย
ใช่เจียวล้วน
นะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุน
ใช่ ที่จริงอ่ะอยากจะไปกราบแทบเท้าทุกคนเลยนะ
สี่หมื่นกว่าเท้านี่ไม่ไหว
กูต้องมีห้อยแบบ
กราบไม่ไหว แล้ววันนี้ยังไงพี่เรามากินอะไรกัน
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Cdc เหมือนเดิมเลย
Cdc อีกแล้ว
เออกับงาน Concrete Jungle เหมือนครั้งที่แล้วเลย
เฮ้ยเราเคยมาแล้วนี่พี่
อ่าเคยมาแล้วแล้ว
คราวที่แล้ว
ใช่ครั้งที่แล้วเขาเชิญเรามากินเบอร์เกอร์ วันนี้เราแข่งกินอาหารญี่ปุ่นเลย
แล้วพูดถึงญี่ปุ่นนี่นึกถึงอะไรพี่
ญี่ปุ่นก็ต้อง เอ วี
เอวีผู้หญิง
เออใช่
โอ้คุณนี่สุดยอดจริง
ใช่ใช่
นะครับผม character ชัดเจน
มัน มันมันเป็นทางแผ่นที่บ้านเต็มเลย
<laughs> ของเป็นปึก
เยอะ
เป็นซูชิยักษ์ใช่ไหมวันนี้
เออซูชิยักษ์แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นเป็นยังไง
รายละเอียดเป็นไงน้ำหนักกินอะไรยังไงกี่นาที
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าเป็นซูชิยักษ์
เราเข้าไปตามหาร้านดีกว่า
ไปโอเคครับไปข้างในครับ
แล้วตามเข้าไปดูในงานครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านโมเลซูชิทูโกนะครับตอนนี้อยู่กับพี่เจ้าของร้านสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
การครับผม
ไม่ทราบว่าพี่ขายอะไรยังไงบ้าง
ครับอ๋อเราอ่าจากร้านโมเลซูชิทูโกนะครับ
ฮะ
จริงๆเราขายพวกอาหารญี่ปุ่นครับนั่นก็คือพวกซูชิซาชิมิหรือแม้แต่แบบอาหารพวกด้งอะไรเงี้ยครับแต่เราไม่มีหน้าร้านนะครับ
อืม ไม่มีหน้าร้าน
ครับผมเราจะขายเฉพาะออนไลน์ครับผมแล้วก็จะไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยครับหรือตามที่ทำงานเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยพี่ ส่งถึงที่บ้านเลยเหรอ
ใช่ครับผมไม่มีหน้าร้านครับต้องออนไลน์เท่านั้นใช่ครับ
ถ้าอยากกิน สั่งออนไลน์อย่างเดียวเลยอ๋อ
ในเว็บไซต์หรือว่าในไลน์อะไรก็ได้ครับผม
ทุกทุกที่เลยหรือเปล่าครับพี่
ส่งทุกที่ในกรุงเทพครับผม
อืมแล้วถ้าเกิดผมอยากจะกินเนี่ยผมจะติดต่อทางไหนได้มั่งพี่
ครับก็สามารถเข้าไปได้ในเว็บไซต์ของพวกเรานะครับ
หืม
เว็บไซต์นี้ครับผม ดับเบิลยูดับเบิลยู
อ๋อ
ดอท โมเลซูชิทูโก ดอท คอม นะครับก็จะมีรายการเมนูให้เลือกครับผมมีเหมือนกับไปที่ร้านอาหารเลยครับผม
อืม อย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับพอสั่งเสร็จจ่ายเงินปุ๊บเราก็จะไปส่งให้ที่บ้านสะดวกมากครับ
โอ้ถ้าอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นคิดถึงอาหารญี่ปุ่นเลยเนี่ยไม่ต้องออกไปซื้อกันแล้ว เข้าเว็บครับ สั่งออนไลน์เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท โมเรซูชิทูโกสามารถสั่งของกินเป็นอาหารญี่ปุ่นได้เลยนะเนี่ยตอนนี้สะดวกมากๆเลย
ใช่ครับ ครับ แก้ผ้าก็กินได้ครับ
โอ้โห ชอบจังเลย
ชุดนอนก็กินได้ใช่ครับ
เอางี้พี่วันนี้เชิญพวกผมมาเนี่ยได้ข่าวว่ามันเป็นแบบซูชิยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ประมาณแปดกิโลครับเป็นข้าวหน้าปลาไหลและข้าวหน้าปลาดิบด้วยครับ
โอ้ โหเป็นข้าวหน้าปลาดิบนะครับ และข้าวหน้าปลาไหลประมาณแปดโลที่ท้าพวกผมมานะครับโอ้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านโมเรซูชิทูโกมาก
ได้ครับ
อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนได้นะครับผมจากดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท โมเรซูชิทูโก นะครับ ดอท คอม นะครับสวัสดีครับยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ดูสิว่า แปดกิโล ยี่สิบ นาทีนะคะ จะทำได้หรือเปล่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ เอาเริ่มด้วยเมนูใหญ่ก่อนเลยนะคะตอนนี้ ทานน้ำไปด้วยด้วยนะคะ ช่วงคอเบาๆคุณพี่เร็วมากอ่ะ ได้กิโลไหมคะ ผ่านไปแล้วสองนาทีค่ะ โอ้ยทานน้ำเร็วมาก ทานน้ำเร็วมาก เออ ทานข้าวก่อน ทานซูชิแปดกิโลกรัมภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ จากทีม Thai Pro Eater ค่ะเรียนเชิญเลยค่ ตอนนี้นะคะ ตัวแทนประเทศไทยนักกินอยู่ที่นี่แล้วนะคะ มาดูกันได้เลยว่าเขากินยังไง สี่นาทีผ่านไปค่ะ สี่นาทียี่สิบวินาทีนะคะ ฝนตกด้วยนะคะ กินท่ามกลางสายฝน ตอนนี้นะคะกำลังทานซูชิจากร้านโมเลสซูชิทูโกนะคะ วัตถุดิบสดใหม่คุณภาพดีนะคะ เออ ทานแล้ว เฮ้ย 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 หมดไปถาดหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ เออ ปกติจะชอบทานข้าวหน้าไข่นะ แต่ไข่ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่จนรู้สึกว่าเป็นเต้าหู้แผ่นเลยนะ ใหญ่มาก เป็นเต้าหู้ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเป็นข้าวหน้าไข่ใหญ่มาก ตอนนี้ผ่านไป หกนาทีกับอีก สามสิบ วินาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ แซลมอนได้หมดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อยู่ที่ข้าวหน้าปลาไหลนะคะ เออไม่ใช่ อันนี้จะเป็นเออใช่ถูกแล้ว ข้าวหน้าปลาไหลสองตัวนะคะ โอ้ อันนี้ก็คงจบตั้งแต่แซลมอนแล้วนะคะ ถ้าเป็นดิฉันนะคะ เยอะมากจริง เรียนเชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับทีม Thai Pro Eater นะคะ ทีมตัวแทนนักกินนะคะ ของประเทศไทยเรานั่นเอง พี่คิดว่าทำไมพี่ทานไหวไหม ไหวไหมคะ ไม่ไหวนะ พี่ทานลูกชิ้นก็พอแล้วนะคะ พี่ชอบทานแซลมอนใช่ไหมคะ ทานไหวไหมแบบนี้ ไม่ไหว ผ่านไปแล้ว สิบสอง นาที สิบห้า วินาทีค่ะ อ่า นี่ปกติเป็นความเข้าใจผิดนะคิดว่านักแข่งกินต้องไม่กินอะไรเลย สิบเจ็ดนาทีค่ะ เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามนาทีนะคะตอนนี้ ทอดออกมานี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ นิดเดียวนิดเดียวค่ะสุดท้าย หมดแล้วเหรอ โอ้ ทำเวลาไปประมาณสิบแปดนาทีสามสิบวินาทีนะคะ เราให้ไปยี่สิบนาทีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมด้วยค่ะ Thai Pro Eater นะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ดุ๊กนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็อยากจะบอกว่านะครับ งานเรายังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ episode สามนะครับ
อืม
ก็พบกับงานดีๆแบบ Concrete Jungle นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
พฤศจิกายนนี้
ตอนนี้กำลังลงตารางอยู่ แต่เดี๋ยวติดตามข่าวในเว็บเพจของเราแล้วกัน Thai Pro Eater นะครับผมเดี๋ยวจะแจ้งกลับไปนะครับ
อืม
แต่ยังมีงานแข่งกินที่อยากให้น่าติดตามอยู่นะครับ กินจุนะครับ ยังไม่พอกินอิ่มและกินอร่อยด้วย ก็ต้องขอบคุณโมเระซูชิโทโกด้วยนะครับผม
เยี่ยมเลย
อันนี้
ใช่
อยากจะสั่งนะครับ ก็ตามเว็บไซต์เขาเลยคือ โมเระซูชิโทโก ดอท คอม นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ขอบคุณ Cdc นะครับเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับพบกับงานดีๆแบบนี้ได้นะครับ
ใช่
ติดตามข่าวสารได้จาก Facebook นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซี เจ มาร์เก็ต ครับผม
ครับผมไงก็ฝากงาน
อ่า
Concrete Jungle ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Subscribe YouTube Thai Pro Eater และ Facebook Thai Pro Eater นะครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ เจอกันครับผม